สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการปลดทุกข์เพิ่มสุขนะคะกับหมอฝนค่ะ
น้องซีมาค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะสำหรับเช้าวันใหม่เช้าวันพฤหัสนะท่านผู้ชมที่ 29 มกราคมใกล้สิ้นเดือนกันเข้าไปทุกทีทุกทีแล้วนะ
อืม
แล้วก็ใกล้วันเลือกตั้งกันเข้าไปทุกทีทุกทีแล้วท่านผู้ชมช่วงนี้เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะดังนั้นเนี่ย เหล่าบรรดานักการเมืองนะแล้วก็ผู้สมัครสสนะคะเขาก็ลงเสียงกันอย่างต่อเนื่อง
อืม
นะแล้วก็โหดีเบตกันรายวันเลย นะดีเบตกันรายวันเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวถ้าเกิดมา แสดงนโยบายได้นะคะก็
ออกมาแข่งกันเลย โจมตีกันก็ไม่เว้นแต่ละวันฟ้องกันก็ยังคงมีอยู่ไอ้พรรคขี้ฟ้องอ่ะ
ใช่
ไม่รู้เหมือนกันพรรคไหนไอ้ขี้ฟ้องอ่ะ
อ่ะจริงจริงจริง
โอ้แล้วอย่าไปพูดสีเชียวนะอันนั้นเขาไม่ได้เอ่ยชื่อนะเขาเอ่ยแต่สีเขายังโดนเลยอ่ะ
ใช่นะท่านผู้ชมเอาก็พูดไปได้เลยนะจริงๆแล้วเนี่ยเห็นบอกว่า
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเว้นช่วงไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาพูด
ทาง
เดี๋ยวโดนฟ้อง เนี่ยคนเนี้ยนะฮะ
กลัวโดนฟ้องเหรอสิมา
ใครไม่กลัวบ้างอะ
กลัว
หมอเนี่ยยิ่งควรจะกลัวลูกสามหรือว่าคิดว่าอยู่ในซังเตสบายไม่ต้องเลี้ยงไม่ใช่
เขา ไม่เขาก็ฟ้องเป็นพิธีไปอย่างนั้นแหละเดี๋ยวพอถึงเวลาเขาจับมือกันน่ะสมมุตินะ
แหมไอ้พวกนี้ ฮะ
ในอนาคตก็มีโอกาสจับมือกันใช่ไหมนะอะไรอะไรก็ไม่แน่ไม่นอนท่านผู้ชมเขาก็
เขาเป็นผู้ใหญ่มากกว่า
เลิกฟ้องถอนฟ้องได้
เขาเป็นผู้ใหญ่มากกว่าไง คุณธรรมนัสจะไปถอนฟ้องคุณไอซ์กับคุณโรมเลย น้องทั้งสองรอดไปแล้ว
ไม่ใช่เขาอันนั้นอ่ะพอพูดถึงคุณธรรมนัสว่าจะพูดมา 2-3 วันนะ
อะไรคะ
ขอพูดนิดนึงแล้วกันนะคุณธรรมนัสที่ถอนฟ้องเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาฟ้องซ้ำซ้อน
อ๋อ อีช้อยอะไม่ได้อ่านข่าวหรอกอีช้อยบอกตรงๆอีช้อยอ่านคุณนฤมล
ถามรายละเอียดมาสิเรื่องแบบนี้นะท่านผู้ชมนะ
หมอไม่เคยวาด หมอไม่เคยวาดจริงๆ
เขาถอนฟ้อง100 ล้านนะ หมิ่นน่ะหมิ่น100 ล้าน เขาถอนฟ้องเพราะเขาฟ้องซ้ำซ้อน นะคะไม่ใช่ว่าเขาถอนฟ้องเพราะ เขาคิดว่าผู้ใหญ่ ไม่รังแกเด็กหรือว่าอะไรยังไงอภัยให้แล้วหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่
ตอนแรกเราดูพาดหัวข่าวไงเราเห็นข่าวแล้วเราเลื่อนผ่านเราไม่ได้อ่านเราแค่เห็นแวบนึงแล้วเราก็เลื่อนผ่านไป
อืม อืม อืม
อ๋อถอนฟ้องเหรอเนี่ย
ถอนฟ้อง แต่ก็ยังมีคดีอยู่
มีคดีอยู่
ใช่คดีอยู่เพราะว่าเป็นการฟ้องซ้ำซ้อนนะท่านผู้ชมนะแต่เห็นคุณไอซ์ก็ไปเอาฤกษ์เอาชัยที่พะเยานี่นะ หาเสียงต่อที่พะเยาเลยไหนๆก็บินไปแล้ว
ไป ค่ะไป
ท่านผู้ชมไหนๆก็บินไปแล้วก็ไปหาเสียงต่อที่พะเยาก็โอเคใช้วิกฤตให้เป็นโอกาส นะ แล้วแต่นะรู้สึกว่าจะมี2คน เป็นคุณไอซ์แล้วคุณโรม
อืม
นะคุณไอซ์และคุณโรม นะ อ่ะแล้วก็ อันนี้คือกรณีของคุณธรรมนัสนะแล้วคุณไอซ์คุณโรมนะท่านผู้ชมนะ แต่เมื่อกี้สีมาขั้นรายการหมอนะ
ค่ะ
หมอก็เอ๊ะฉันจะพูดอะไรอ๋อ
อืม
ท่านผู้ชม เขาบอกว่า เอ๊ะเราจะเข้าการเมืองเลยเหรอหรือว่าเราจะไป
ฝุ่น PM 2.5 ก่อนไหมเห็นเขาให้
ฝุ่น PM 2.5 ก่อน
work from home นะ
ท่านผู้ชมบอกแหมหมอเริ่มแล้วนี่ ทำตัวนะทำตัว <laughs> เหมือนอะไรเนี่ยมีเรื่องจะบอกนะแต่เดี๋ยวก่อนเอาเรื่องอื่นกัน
อะไร มีเรื่องจะบอกค่ะ
ท่านผู้ชมเอาฝุ่นก่อนอะไรที่มันอยู่ใกล้ตัวเราก่อนนะ ฝุ่น PM 2.5 สรุปแล้วเนี่ยในช่วง วันที่ผ่านมาเราก็รับทราบรับรู้แล้วนะท่านผู้ชมว่าฝุ่น PM 2.5 ที่เพิ่มมากขึ้นเกิดจากการเผานะคะ
อืม
เผาตอซังข้าวนะท่านผู้ชมเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยเตรียมตัวที่จะปลูกข้าวล็อตใหม่รอบใหม่นะแต่ปัญหาคือเห็นเขาออกมาบอกว่าบางพื้นที่เนี่ยท่านผู้ชม
อืม
เผาไปเผามาลุกลามบานปลาย
ค่ะ
เผาไปเผามาคงไม่ใช่ไปเผาของ ไร่ข้างเคียงด้วยหรอกนะ มันแหงอยู่แล้วพอเห็นบอกว่าที่นครนายกท่านผู้ชมโอ้โหเผายังไงไม่รู้เผาไปเผามาเกือบหมื่นไร่
ค่ะ อืมเผาหมดไปเลยเกือบหมื่นไร่นะคะก็เหตุการณ์ที่เอ้ยทำไมหมดไปเลยเกือบหมื่นไร่นะคะก็คือ
นะ
เขาเรียกว่าอะไรนะไฟลามทุ่งอะนะคะคุณผู้ชมเรียกว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะควบคุมได้แล้วนะคะแต่ว่าก็สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างมากมายเหมือนกันนะคะเท่านั้นยังไม่พอค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
ความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในพื้นที่ของนครนายกด้วยนะคะเนื่องจากว่ามันถูกลมพัดพามาได้นะคะฝุ่นละอองดังกล่าวนั้นก็มาสู่ประเทศไม่ใช่จังหวัดข้างเคียงรวมไปถึงทางกทมของเราด้วยค่ะทำให้กทมของเรานั้นจมฝุ่นนะคะคุณผู้ชม มาดู
มีคนเขาบอกว่า
อะไรคะ
ฝุ่นนครนายกฝุ่นที่เกิดจากการเผาของทางนครนายกก็เป็นจุดหนึ่ง
ค่ะที่
แต่มันเกิดจากอะไรรู้ไหมมันเกิดจากการที่ทางกัมพูชาก็เผา
อะไรคะ
แล้วเขาก็สร้างฝุ่นเขาขึ้นมาซึ่งมันเดินทางเดินทัพมาที่ยังไทยเขาบอกว่ามันเป็นวิธีการโจมตีไทยแบบหนึ่งโดยที่ไม่ต้องใช้รถถัง
อืม
โดยการเผาที่บ้านเขา
อืม
นะแล้วฝุ่นก็มาบ้านเราให้เราดมฝุ่น PM 2.5 ตายไปซะ
ค่ะ
<laughs> แล้วมาเจอฝุ่นไอ้ที่นครนายกอีกมันก็เหมือนขึ้นมาอีกจุดหนึ่งไอ้ฝุ่นตรงฝุ่นจากกัมพูชาฝุ่นที่นำเข้าจากกัมพูชาเนี่ยนะมันก็ผลักดันฝุ่นนครนายกให้เคลื่อนขบวนมาสู่กรุงเทพได้มากขึ้น
เราไม่ได้ลักเราไม่ได้ import มันลักลอบ
<laughs> ใช่ไงมันลักลอบตั้งแต่คนแอบเข้ามาประเทศเราแล้ว
ขยันจริงเลยนะฮะ
อ่ะ นะดังนั้นเนี่ยท่านผู้ชมเขาบอกสาเหตุนะมีสาเหตุที่ทำให้ฝุ่นนะในกทมนะคะมีค่าสูงขึ้น
ค่ะก็ต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้ค่ะเราเห็นกันจะๆแล้วว่ามีการเผาไร่มีอยู่เหตุการณ์เนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเมื่อสักครู่นี้นะคะคือจังหวัดนครนายกไฟเนี่ยลามกว่าหมื่นไร่ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 27 มกราคม 69 นะคะพบจุดความร้อนในลักษณะผิดปกติมีขนาดพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายกว้างขวางกว่า 13,000 ไร่มีรูปแบบกระจายตัวตามแรงลมพัดเข้ามายังพื้นที่กรุงเทพมหานครและส่งผลทำให้เมื่อวานมีฝุ่นหนาในพื้นที่กทมค่ะล่าสุดทางกทมก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน Work from Home ในวันที่ 29 ถึง 30 มกราคมนี้ฝุ่น PM 2.5 ที่ส่งผลกระทบต่อกทมนั้นมีความรุนแรงเพิ่มขึ้นในทุกปีนะคะคุณผู้ชมส่วนหนึ่งเนี่ยเกิดจากฝุ่นควันการเผาไหม้ในพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงและประเทศเพื่อนบ้านค่ะก็มีการพูดถึงเรื่องของสภาพแวดล้อมนะคะที่แน่นอนพื้นที่จังหวัดนครนายกเนี่ยทำให้มีฝุ่น PM 2.5 แพร่กระจายมายังกทม เหตุการณ์เนี่ยก็คือเกิดการเผาไหม้พื้นที่แล้วก็เขาบอกว่า ถ้านับช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่ทำให้ฝุ่นกระจายตัวไกลได้ 200-300 กิโลเมตรก็แน่นอนเป็นในส่วนของ ฝุ่นต่างๆที่เกิดจากประเทศเพื่อนบ้านนะคะแล้วก็ฝุ่นควันที่เกิดในพื้นที่นครนายกก็พัดมากทมมันก็มาได้เร็วมากยิ่งขึ้นค่ะขณะประเทศเพื่อนบ้านยังมาได้แค่นี้ไกลนิดเดียวนะคะอิทธิพลของลมหนาวจากทางด้านของตะวันออกเฉียงเหนือก็พัดมายังกทมด้วยเป็นตัวเร่งมากขึ้นไปอีกนะคะที่ทำให้ PM 2.5 พัดเข้ามาในกทมเร็วขึ้นแล้วกทมก็มีอุณหภูมิในภาพรวมสูงกว่าจังหวัดใกล้เคียงเมื่อพื้นที่รอบนอกเย็นกว่าทำให้ความกดอากาศที่สูงกว่าเนี่ยก็เลยทำให้ฝุ่นไหลมารวมตัวกันในที่นี้นะคะแล้วก็ขณะเดียวกันพอมีการ พูดถึงมวลอากาศที่นำเอาฝุ่นจากการเผาไหม้เข้ามายังพื้นที่กทมจะนำพาฝุ่นเข้ามานานขึ้นไหมขึ้นอยู่กับปัจจัยอะไรบ้างเรื่องนี้นะคะทางด้านของผู้เชี่ยวชาญค่ะท่านก็มีการระบุแบบนี้ผู้เชี่ยวชาญท่านนี้คือดร.พิสุทธิ์นะคะท่านบอกว่าเพลิงไหม้พื้นที่การเกษตรที่นครนายกเนี่ยดับไฟต้นทางได้เร็วหรือไม่ถ้าดับได้เร็วมันจะช่วยลดการเกิด PM 2.5 ที่พัดเข้ามาในกทมได้ประกอบกับพื้นที่การเผาไหม้เป็นวงกว้างเทียบเท่ากับกทมก็เป็นอีกตัวเร่งค่ะที่ทำให้ฝุ่นเนี่ยกลับพัดเข้ามาเป็นจำนวนมาก ถัดมานะคะคือลมตะวันออกเฉียงเหนือค่ะมันมีทิศทางอ่อนตัวลงก็ทำให้ฝุ่นอาจจะพัดเข้ามาในกทมลดลงค่ะอันนี้คือปัจจัยนะคะที่จะทำให้กทมเนี่ยจมฝุ่นนานหรือไม่นานค่ะส่วนปัญหาฝุ่นควันที่พัดเข้ามาในพื้นที่ ที่มาจากนครนายกมันแพร่กระจายเข้ามาในกทมก็ยังมีจังหวัดใกล้เคียงที่อาจจะเป็นจุดกำเนิดฝุ่นอีกนะคะโดยทางด้านของดร.พิสุทธิ์ท่านบอกว่าพื้นที่ทางทิศตะวันออกแล้วก็ทิศตะวันตกขออภัยค่ะทิศตะวันออกเฉียงเหนือของกทมเนี่ยใกล้กับกทมเนี่ยมันก็เป็นจังหวัดที่เป็นจุดเสี่ยงซึ่งจะเป็นต้นกำเนิดของฝุ่นเช่นเดียวกันอย่างเช่นสระบุรีหรือว่าโคราช แนวทางในการแก้ปัญหาฝุ่นที่พัดเข้ามายังพื้นที่กทมนั้นต้องไปแก้กันที่ต้นเหตุคือการเผาพื้นที่การเกษตรเช่นถ้าช่วงต้นปีเนี่ยต้องระวังพื้นที่ฝั่งตะวันออกเพราะว่าลมจะพัดเข้ามาในพื้นที่เป็นหลักถ้าหลังจากนี้ต้องระวังพื้นที่ฝั่งตะวันตกของกทมอีกทางแก้ไขก็คือเป็นจุดที่กทมทำได้เลยมีมวลอากาศที่เย็นลดลงได้โดยลดการปล่อยแก๊สเรือนกระจกก็จะช่วยทำให้มีมวลอากาศที่ถ่ายเทเพิ่มมากยิ่งขึ้นกทมเป็นเมืองที่อ่อนไหวกับการแก้ปัญหา PM 2.5 มากขึ้นเรื่อยๆทั้งที่มีพื้นที่ติดทะเลแต่ก็ติดในเรื่องของผังเมืองทำให้อากาศเนี่ยไม่ถ่ายเทค่ะประกอบกับในพื้นที่มันมีความร้อนสูงจึงถือว่าเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่ทำให้เป็นจุดสะสม PM 2.5 ได้มากกว่าตัวอย่างเช่นฝุ่นควันที่เกิดในพื้นที่จังหวัดนครนายกพื้นที่ประทุมจะได้รับฝุ่นน้อยกว่ากทมเนื่องจากเป็นพื้นที่เปิดโล่งและอากาศมันถ่ายเทค่ะ
นะท่านผู้ชมนะก็เรียกว่า
เขาทำกรรมมาไว้แต่คนรับกรรมเป็นคนอื่นไงตัวเองได้รับกรรมน้อยนะ
พื้นที่ ตอนนี้เห็นบอกไล่ล่าตามจับคนที่เผามือเผาอยู่
ค่ะ
นะมือเผา
มันก็ต้องเป็นเช่นนั้น
โด นไม่คุ้มอะท่านผู้ชมดูสิแล้วให้เรามานั่งรับ ให้เรามานั่งดมฝุ่นกับท่านด้วยนะ ไม่เคยมีความรู้หรอคะนะหรือว่าไม่เคยได้ยินเขาประกาศหรอว่าเขาไม่เผากันแล้ว
ได้ยินแค่ไม่ทำ
เห็นแก่ตัวนะ
เพราะว่าเดี๋ยวตัวเองจะอดตาย
เห็นแก่ตัวนะ คนอื่นน่ะต้องมานั่งรับกรรมกับท่านด้วยน่ะ
ไอ้คนพวกนี้เนี่ยขังไว้ไม่ต้องปล่อยออกมาเลยก็ได้นะคะขังลืมๆไปเลยเพราะว่ามันฆ่าคนทั้ง
นะ
หลายล้านคนที่อยู่ในกทมเอานะแค่กทมนะ มันฆ่าชีวิตคนหลายล้านคนที่อยู่ในกทมค่ะ ดังนั้นไม่ต้องปล่อยมันออกมาหรอกค่ะมันคือฆาตกร
ล่า สุดนะท่านผู้ชมเห็นทางกทมเนี่ยเขาออกมาประกาศแล้วนะขอความร่วมมือนะคะ work from home นะท่านผู้ชมนะวันที่ 29-30 มกราคม 2569 ซึ่งก็คือวันนี้นั่นเองนะ ข้าราชการก็อาจจะชอบก็ได้นะ
อีกแล้ว
พฤหัสศุกร์เลยแล้วก็หยุดเสาร์อาทิตย์
พฤหัสศุกร์หยุดเสาร์อาทิตย์อีกไง
นะ พอวันจันทร์มารับเงินเดือนหรือว่าอาจจะรับตั้งแต่ก่อนปิดแล้วด้วย
รับตั้งแต่วันที่ 25 แล้วส่วนใหญ่ข้าราชการนะ
นะเนี่ยแหละท่านผู้ชมเขาอาจจะชอบก็ได้แต่คนที่ต้องไปติดต่อราชการอาจจะไม่ชอบนะท่านผู้ชมเพราะว่างานก็จะดีเลย์
อืม
นะงานเดิมข้าราชการก็ไม่ใช่งานที่รวดเร็วอยู่แล้วค่อนข้างจะออกไปทางล่าช้าซะด้วยซ้ำ
อืม
นะอันนี้ยิ่งเขา work from home อีกยิ่งล่าช้าไปกันใหญ่เลยนะโดยเฉพาะงานที่ต้องลงพื้นที่นะ
อืม
นะฮะ เห็นทาง ท่านชัชชาติออกมาใช้โดรน ไปโปรย EM ช่วยโปรย EM ให้
ค่ะ
นะ จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องความรู้เกี่ยวกับเรื่องการใช้ไอ้จุลินทรีย์กับตอซังอ่ะ
ค่ะ
มันมีมานานแล้วนะ เขาบอกว่าตอนนี้เขารอดูผลว่ามันจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนมันได้ผลค่ะ มันได้ผลค่ะต้องบอกเลยนะมันมีแล้วก็มีการใช้กันมานานแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าทำไมท่านไม่ใช้ท่านอาจจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหนึ่งไม่มีแรงงาน
อืม
สองนะไม่มีอุปกรณ์
ค่ะ
เพราะนี่เขาใช้โดรนในการโปร EM
อืม
สามรอไม่ไหวระยะเวลามันนาน
อืม
อย่างนั้นหรือเปล่านะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ทำอะไรต้องเห็นใจคนอื่นบ้างนะท่านผู้ชมนะคะ ซึ่ง ท่านผู้ชมอันนี้คือในส่วนของฝุ่นมาดูค่าฝุ่นมาดูค่าฝุ่นที่ส่งไปให้ นะ วันนี้ นะวันนี้
<coughs>
ดีหน่อยเพราะว่าดับไฟได้แล้ว
ค่ะ
นะคะ เป็นสีเหลืองนะแล้วก็มีสีส้มบางส่วนแล้วก็สีแดงยังพื้นที่สมุทรสาครแล้วก็นครปฐมอยู่นะท่านผู้ชมนะคะ
อืม นี่ไม่ติดไอ้ระดับโลกแน่เลยไม่ได้ส่งมา
ไม่ติด
อา
นะวันนี้ไม่ติดเลยนะคะเมื่อวานนี้อยู่อันดับ9หรืออันดับ10เนาะ
เมื่อวันก่อนก่อนเมื่อวันก่อนเนี่ยก่อนมีฝุ่นนะเมื่อวานซีมาขึ้นคนเดียวเป็นวันที่เกิดเหตุแล้วซึ่งเขาพยากรณ์กันว่าจะฝุ่นหนาแน่นเมื่อวานนี้น่าจะ
นะ ค่ะ
ทะลุอะ
ค่ะ
ไม่ได้ดูเหมือนกันนะคะ
นะนี่แหละท่านผู้ชมนะวันนี้พอดับไฟได้เขาระดมดับไฟกันทั่วนครนายกแล้วเป็นอย่างนี้ทุกปีนครนายกอ่ะ
อะ
พูดกันไม่รู้เรื่อง
อืม
จริงๆ เป็นอย่างนี้ทุกปีท่านผู้ชมเรื่องเผาเนี่ยนะปีที่แล้วไฟป่าหาเห็ด
ค่ะ
ไม่ใช่หาเหานะหาเห็ด
ค่ะ
ปีถัดมาเผานา ท่านผู้ชมเผาตอซางข้าวอย่างเงี้ยนะ เอาละค่ะท่านผู้ชมก็ได้แต่บ่นไปนะท่านผู้ชมนะ ต้องจัดการกันให้ชัดเจนอะนะเขียนเสือให้วัวกลัวนะ ก็ต้องทำนะหรือนะ ตัวอย่างทำตัวอย่างให้เขากลัวกันก็ต้องทำนะท่านผู้ชมถ้าจำเป็นนะ
อืม
อ่ะ ส่วนเรื่องการบ้านการเมืองที่เราจะพูดกันในช่วงหน้าท่านผู้ชม วาทกรรมมาแล้ว
วาทกรรมมันมาตั้งนานแล้วแหละแต่มันก็ค่อยๆรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ
ไม่เลือกเราเขามาแน่
ค่ะ
บางคนแซวเก่าแล้วนะไม่เลือกเราเขามาแน่เราคือใครเขาคือใครครับ
อืม อืม
นะ แต่เขาบอกว่ามันก็คงเก่าพอๆกับส้มกินแดงนั่นแหละ
อืม
มีคนออกมาพูดบอกว่าเนี่ยรอบนี้ส้มจะกินแดงขอโทษ
อืม
คราวที่แล้วก็เก่าอย่างนี้เลยคราวที่แล้วก็พูดอย่างนี้เลยส้มกินแดงแต่ปกติแล้วสีแดงมันจะเข้มกว่าสีส้มเนาะ
อืม
นะซึ่งหลายคนก็ออกมาค้านนะท่านผู้ชมถามว่าค้านยังไงหรือว่าสนับสนุนยังไงเดี๋ยวมาฟังกันต่อในช่วงหน้าค่ะ